ดูเจี๊ยบ
ไม่ต้องครับ ไม่ได้ครับ
พี่เป็นนายจ้างใช่ไหม เป็นนายจ้างไหมเป็นนายจ้างไหม ฮะขายเองอ่ะ แล้วนายจ้างเขาอ่ะ
เดี๋ยวขอเป็นใบทำงานนะครับกับใบอนุญาตทำงานสีขาวนะครับ ขอใบอนุญาตทำงานสีขาวนะ
ใบอนุญาตทำงานมีไหม อ๋อเขาไม่ได้เหรอพี่มาแทนเขาต้องมีบัตรมีอะไรตามที่เขาบอก
ครับมีบัตรไหม โอเคครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเดี๋ยวผมขอกล่าวโทษนะครับน้องเสื้อแดงเนี้ย ฐานตามมาตรา 8 ของพรบการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวพ.ศ. 2561 นะครับ แล้วก็นายจ้างตามมาตรา 9 ของพรบการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวพ.ศ. 2561 ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวไปสอบสวนนะครับ
นี่ดังคนดังใน TikTok เราถ่ายคลิปมั่งไม่ได้เหรอ <laughs> เอสุดยอดเลยที่นี่
อืม
นี่
ครับ
นู่เฮียหลี ดาว TikTok หาดใหญ่เอดาว TikTok
เฮียหลี ครับ สวัสดีครับ
ผมดูพี่เต้บอไอ้นั่นอยู่
หาดใหญ่
ครับครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยด่ะ
ได้ครับได้
ไปไหม
เดี๋ยวเอากล้องมาที่
ไม่เอากับกระเป๋า
ผมดูอยู่พี่ปราบปรามพวกนี้
ครับ
<laughs> ชอบมากเห็นพี่ไลฟ์สดอยู่
ครับ
แล้วพี่เต้ไม่มาเหรอ
อ๋อไม่ได้มาครับ
อ๋อชุดเดียวกันไหม
คนละชุดกันแต่ว่าทำงานร่วมกันบางครั้งถ้าเกิดเป็นเคสใหญ่อะถ้าเคสใหญ่จะทำงานร่วมกันถ้าเกิดเคสเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะต่างคนต่างมา
โอ้ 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 อ๋อถ่ายรูปดิ
ได้
<laughs>
เดี๋ยวไปเจอไปดูนะเฮียหลี999
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะครับจุดตรงนี้จุดที่ จุดแรกที่เข้ามาจุดแรกน้องหนีไปครับตอนนี้น้องก็กลับมามอบตัวนะครับ ก็โอเคก็ได้ เดี๋ยวเราไปที่สภ.หาดใหญ่นะครับ โอเค มาแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืนก็จะเสร็จ ตี 5ไม่ใช่ตี 3ตี 3ตี 3แล้วก็ไป ทำนู่นทำนี่ก็จะเสร็จ <laughs> แต่นี้เพิ่งป่านนี้แล้วเพิ่งจะ ทาง ชุดจับกุมก็เพิ่งทำ บันทึกจับกุมเสร็จผมก็สภาพนี้ แต่ผมจะกลับบ้านไหวไหมเนี่ย แล้วก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ มีปลาด้วยเป็นไงล่ะมีปลาด้วย โอเค ขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวให้ดู ในฐานะผู้นำจับ สภาพ เข้ามาแล้วครับ นะเข้ามาแล้ว โอเค โอเคลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ